ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดที่ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นที่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนพักผ่อนทุกวัน ที่นี่เลยค่ะ Parc EXO เกษตรนวมินทร์หรือสตารี่รามอินทรากม 8 บรรยากาศโครงการถูกออกแบบให้เป็นแนวรีสอร์ทรายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่และสวนสีเขียว ให้ความรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา เดินเล่นในโครงการก็เหมือนอยู่ในบ้านพักตากอากาศ ไม่ต้องออกไปไหนก็ได้ feel chill สุดๆ และไฮไลท์ที่ขาดไม่ได้ก็คือสระว่ายน้ำกลางแจ้ง ที่อยู่ใจกลางโครงการ ลงไปแช่น้ำเมื่อไหร่ ได้บรรยากาศเหมือนรีสอร์ทหรูริมทะเล ส่วนทำเลสะดวกสุดๆ เพราะแค่ด้านหน้าโครงการก็มีสปอร์ตมอลล์และเซเว่นอีเลฟเว่นทางเข้ามีป้ายหน้าโครงการสวยเด่นหาง่ายใครมาก็จำได้แน่นอน ถนนด้านหน้าโครงการกว้างเดินทางสะดวกจะขึ้นทางด่วนวิ่งเข้าเมือง หรือไปโซนรามอินทรานวมินทร์ก็ง่ายสุดๆ และเรื่องความปลอดภัยก็อุ่นใจค่ะ เพราะที่นี่มีลานจอดรถกว้างขวาง มี CCTV รอบโครงการดูแลตลอดเวลา เรามาดูกันว่าห้องตัวอย่างของโครงการนี้จะน่าอยู่ขนาดไหน ห้องนี้คือแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำพร้อมโซน living room และ dining room ขนาด 55.42 ตารางเมตร ขนาดกว้างกว่าคอนโดทั่วไปเยอะ เดินเข้ามาดูห้องนอนกัน ห้องนี้กว้างมากจริงๆ วางเตียงใหญ่ได้สบาย และยังมี walk-in closet ที่จัดมาเป็นสัดส่วน บรรยากาศในห้องโปร่ง มีหน้าต่างบานใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติเต็มๆทำให้ห้องอบอุ่นและน่าอยู่มาก ออกมาจากห้องนอน ก็ยังสัมผัสได้ว่าพื้นที่กว้างจริง เดินไปไหนก็ไม่อึดอัด ถัดมาจะเป็นห้องครัว ที่อยู่ติดกับระเบียงทำอาหารได้โดยไม่ต้องกลัวกลิ่นเข้าไปในโซนพักผ่อน ระเบียงกว้างพอให้ใช้งานจริง วางเครื่องซักผ้าหรือตากผ้าก็สะดวก ห้องน้ำออกแบบแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน ใช้งานง่าย ดูแลรักษาสะดวก ห้องนี้เหมาะทั้งอยู่อาศัยเอง เพราะครบทุกฟังก์ชัน ซื้อเพื่อลงทุนก็ปล่อยเช่าง่าย ทำเลดี สิ่งอำนวยความสะดวกครบ เพราะเราพร้อมให้คำปรึกษาและดูแล ตั้งแต่เริ่มต้นชม จนถึงวันที่คุณเป็นเจ้าของห้อง ไม่ต้องกังวลเรื่องขั้นตอนการซื้อ ดูแลทุกขั้นตอนแบบครบวงจร ทั้งทำเลดี ทั้งดีไซน์ดีและคุ้มค่าครบหมดในที่เดียว ต้องลองมาชมด้วยตาค่ะ 081-251-5325 หรือจะเป็น LINE @DP Real Estate ให้การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ DP Real Estate and Law.